ไรอัน
ไรอันได้ง่วงแล้วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามอบส่งมอบความสุขให้กับทุกท่านนะคะ ที่คุณรอคอย
ไรอันก็เป็น director ไหม
ก็อย่าลืมนะคะร่วมทำบุญกับวัดทองนพคุณได้จะมี จุดปักพุ่ม จุดปักพุ่มนะคะอยู่ทางด้าน ข้างของเวทีนะคะแล้วก็ตอนนี้ขอเรียนเชิญ นะคะ ให้ทุกท่านนะคะได้รับชม รับฟัง นะคะศิลปินในดวงใจของทุกท่านเลยค่ะน้องไรอัล กาจบัณฑิตค่ะ
เกือบจะปี ที่รอเช้า เย็น มีหนุ่มชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่ง ไม่วางเว้น ถึงมีสร้อยทอง200 เส้น ก็ไม่เห็นหวังเรียมเทียมชม แล้วใครลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคม สุดระทม แสนทรมาน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มองยอดเขา วางยอดเขาสูงขอตั้ง จวนเสียขา ลูกดี เพียงต้นยา วาสนาจึงพา เป็นรอง สาวเมืองน้ำตา ฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง ขอถามสักคำยังคุณของ ทุ่งกระโจมทอง ไง มีสอง ใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการครั้งหนึ่งนะฮะ อะไรนะแม่ หล่อกว่าเดิมอีกแม่คนเรามันต้องพัฒนามั่งเข้าคลินิกนะ ก็ต้องมีมั่ง ให้เราหน้าเก่าทุกไตรมาสก็ไม่ไหวอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มา เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเพลงเร็วเลยแล้วกันนะฮะกับรวยๆปังๆครับฝากไปด้วย คุณพี่รีบขอเพลงตั้งแต่เพลงแรกเลยนะฮะ ขอบคุณครับ อ๋อได้แล้วขอบคุณมากครับเอาด้วยใจขอบคุณครับ ขอดนตรีขึ้นนิดหนึ่งครับพี่ โบราณท่านสอนหนึ่งในพรที่แสนยิ่งใหญ่คือความรักและความจริงใจเต้นหน่อยได้เหงาแต่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงต้องมนให้พ่อพระมาช่วยดลให้เกิดผลโชคดีมีชัย กราบพ่อโสธรอีกขอพรวัดหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญหลวงพ่อเชิญและหลวงพ่อใส ไหว้หลวงพ่อสอนวัดมังกรและวัดที่ไข่หลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจแวะวัดไตรขอให้โชคดีทุกวี่ทุกวัน รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีสามีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายจะได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คือเกรงเทน้ำเททาลูกค้าแน่แน่ เหงาอะอยู่คนเดียวอะ มันกว้างเกินไป นี่นะมีคนแม่เป็นเพื่อนแล้ว เดินทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกแดน ผิวผ่องย้อยให้สดใสนะแม่เอวแอนใครๆก็ขอเป็นแฟนคุณแม่ก็สวยทั้งรวยทั้งเก่ง เฮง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  รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันเจอจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุก งานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่แน่ รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยค่อยรวยสมใจเฮงเฮงทุกคนนะครับโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บที่รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันเจอจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่แน่ โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง ขอบคุณแดนเซอร์หน้าเวทีด้วยนะครับของคุณแม่นะฮะ หนูแดนเซอร์เต้นเพื่อนหน่อยเร็วเอามาไม่ใช่ เอามาต่อเลยฮะโยกย้ายกันนิดนึงครับกับจังหวะรำวงครับวันนี้สวยกว่าเมื่อวาน คนสวยอยู่ไหนจ๊ะ ข้างหลังว่ายังไง ขอบคุณครับ เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานข้างหลังก็ด้วยเปิดแฟลชขอบคุณครับ ดูไม่อิ่มในตาโต พามันจังผ่องไปไหนละเห็นใครยืนจ้อง เดินแทบตกท้องร่องมัวแต่มองของในร่มผ้าเอ๋ยชอบลำยองลงหน้าหน้าทองหลวงพ่อไหนมาสวยขาดบาตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานขอบคุณครับ โอ้โห งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองมาหุ้มมาห่อ อย่างนี้ละต้องมีแฟนหล่อพี่เองละตำเหมือนต่อหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ่ยชอบไปเรียวรักสาวข้างเดียวแล้วเหมือนข้าวเหนียวขาดไปสวยขาด บาดใจแล้วก็ดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองมาหุ้มมาห่อ อย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อพี่เองละตำเหมือนต่อหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ่ยชอบไปเรียวรักสาวข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไปสวยขาด บาดใจแล้วก็ดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ขอบคุณนะ ขอบคุณครับขอบคุณแดนเซอร์หน้าเวทีด้วย ขอบคุณครับโอ้โห เอาทองมาฝากแล้วแม่โอ้ยทองม้วนเนอะขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะฝากไว้ก่อนนะ มาแม่ถ่ายรูปมา แม่มองกล้องด้วยแม่ มองกล้องด้วย โอเคครับสวยครับขอบคุณฮะ ขอบคุณครับกล้วยแล้วฮะ จากประจวบขอบคุณครับโอ้ ให้ถุงไปด้วยเลยเนาะขอบคุณครับ อะไรนะวันนี้หลอกกับเมื่อวานเมื่อวานเราไม่ได้เจอกันซะหน่อย นึกเอาอ่ะอ๋อ จินตนาการเหรอแม่ ระวังตกนะระวังตกขอบคุณครับ มา สาวบางสะพานอ๋อ ร้องไงอ่ะ ร้องไงนะสาวบางสะพานร้องไง หรือร้องยังไงไม่รู้เหมือนกันอ๋อ ตามทุกจังหวัดเลยขอบคุณครับมาเพลงต่อมาเลยครับจัดมาเลย โอเคโอเคถ่ายรูปหน่อยโอเค หันหน้าหันหน้า โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ อะไรนะเต้นเพื่อนดีมากแม่เต้นเพื่อนกัน เต้นไหมแม่เต้นไหม เต้นเต้นเดี๋ยวเพิ่งเต้นดนตรียังไม่มาขอบคุณครับอย่าเพิ่งรีบสิเอาเขาร้องร้องอ่ะงั้นดนตรีมาเลยงั้นนะขอบคุณครับ อย่าให้เห็นว่าหอบนะ ไม่หอบแน่นอนแต่เป็นลมนะเป็นลมทีเดียวไปเลย ฟังอยู่ คิดถึงมากเลย โอ้โหรอเนี่ย รอเจอเลยเนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่ยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิเหงื่อเข้าตาขยับขยับเข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักปักดวงใจมองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะรีรักสาวต้องก้าวไว้ กระทอนนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรักงานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาก็น่าลุ้นหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแบขูดมะพร้าวดิบบีบกะทิเมื่อไร จะได้มันก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาหากต้องว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้าบ่อายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ ขอบคุณครับ ครับแม่ ขอบคุณครับครับ จ้า จ้ามา อะไรนะ นานๆมาทีจับให้มันช้ำไปเลยนะ พูดไม่ถูกเลยทีนี้เอา รอมานาน โอ้โห ทั้งงานนี่มีแค่สองคนนี้ฉันไม่ได้อยากคุยกับหนูนะ ขอบคุณครับ อุ้ยเพื่อนรักกันกอดคอกัน ขอบคุณครับครับรอมานานใช่ไหมล่ะว่าจะมาเพชรบุรีเมื่อไหร่ แม่ก็จ้างมาบ่อยสิ รอให้แม่จ้างอยู่ อะไรนะ วัดเขาจะอีกรอบหนึ่งได้ไปด้วยนะไปเต้นด้วยนะ จะจำไว้คนฟันสวยอย่างนี้ คนฟันสวยเช่นเธอ ฉันจำขึ้นใจ เดี๋ยวที่เขาถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวให้จับเดี๋ยวให้จับ คิดถึงมากเลยนะ คิดถึงทุกเวลาเลยเฮ้ยเรารักกันเมื่อไหร่ ฮะ อะไรนะอะไรนะ มีไอจีอยู่นะอุ้ยทันสมัยซะด้วย มีไอจีทันสมัย ฮะ แน่นอนอยู่แล้วเธอเป็นคนฟันสวยฉันจะจำไว้ จะเจองานหน้าจะจำไว้ เอาถ่ายรูปเหรอครับ ถ่ายรูปด้วยคนครับ มีเพื่อนทั้งเหงามาอยู่ด้วย โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรนะ สลับเฮ้ยแปลว่าอะไรแล้วนอนจับมือกันเล่นๆใช่ เขาบอกให้อ่านก่อนด้วยอ่ะไหนอ่านตรงไหนแม่ นี่ไง FC สาวบางกะปิอ่านเสมอ ทำไมฟันสวยวันเนี้ย ฟันสวยเหมือนกันเรา ขอบคุณครับ ครับ ไปจันทร์ 21แม่ซื้อ21แม่ถูกหวยใช่ไหมแบ่งกันเพื่อพุทธพันขอบคุณครับแบ่งกัน เดี๋ยวจะให้หวยบ่อยๆฮะ นี่ก็21แต่ว่าโดนไง โดนไง หนูคนให้หนูยังโดนเลย แม่ไม่ถูกแม่ก็ให้ เนี่ยเหลือสร้อยคอทองคำอยู่เห็นอยู่เห็นแวบๆฮะอย่าเพิ่งถอดเก็บไว้ก่อน อะไรนะ อ๋อถูกกันหลายคนเลย อ๋อ มา จ่ายมา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไหนมาคุยเรื่องตัวเลขกันคึกคืนกันใหญ่เลยนะ ตื่นเลยนะเรื่องตัวเลขอ่ะขอบคุณครับคุณแม่ครับ เอามาต่อกันเลยจ้ะ คนเพชรหน้าตาดีอยู่ไหนจ๊ะ ใช่เหรอเนี่ยใช่สวยสวย จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องตอบเอาว่ารักว่าชอบเธอมากล้ำนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาเราทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่ เฉยทำตีลูกเธอเสมอยังเคยที่โท น่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะเต้นก็ลุกเลยนั่งอยู่เก้าอี้โยกอยู่ ให้เธอร่วมใจขาบ้านจนนาทีสุดท้ายยอมไม่ยอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องหาจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ เฮ้ยเหงาเหมือนกันนะ โบ เหงาเหมือนกันนะจริง จ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยหน้าตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เธอ ทำตีลูกเธอเสมอยังเคยที่โท น่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ ใจเธอร่วมใจขาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ชอบชอบ ชอบมากเลยเอาจับมืออีกแล้ว จับอยู่คนเดียวทั้งงานนะ ไม่เจอ2 ปี ไม่เจอ2 ปีหล่อเยอะเลยคุณแม่ก็ดูเด็กลงนะ อะไรนะ ดูทั้งคืนทั้งวันเลย จับอีกแล้วอ้าวจับตะพืดตะพือเลยแม่ ขอบคุณครับฮะชื่นใจนะ บ้าเหรอคนไม่ใช่ยาดม เอามาจับใหม่จับใหม่จับ สาวเมืองเพชรจ้า แล้วมีแฟนยัง ฮะไม่มี สวยอย่างนี้ไม่มีแฟนได้ไง ฉันพูดเล่น ฉันก็พูดเล่นไปงั้นแหละอย่าไปคิดจริงจังดิ ฮะ พูดเล่นพูดเล่นเราเป็นเขินเอามาเต้นกันต่อดีกว่า เอาเลยนะแม่เหงาแล้วอย่าไปเหงาแม่ รู้เวทีกว้างมาก กล้องไหนไม่รู้ เฮ้ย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  ขอบคุณครับ อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงพอเจอเธอรักเธอจนสุดสวงรักตกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอ ได้แต่เพ้อตอนเจอความมองไม่รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันควรใครสุดอะไรเหลือประมาณคิดว่าเธอแสนดีเอาแต่อย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานมันเทพธิดาจากฉันวิมานมาประทานความรักมาใจฉันอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำดูงามนาน เหมือนกองไฟโลมลามติดตามพลัน เปรียบใจฉันดังต้นไม้ ชวนให้ตาย โดดด้วยแม่ โอ้คุณ สวัสดีครับ ขอบคุณครับได้ครับ จ้า อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วง พอเจอเธอรักเธอจนสุดสวงรักตกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอ ได้แต่เพ้อตอนเจอความมองไม่ รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันควรใครสุดอะไรเหลือประมาณ คิดว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานเหมือนเทพธิดาจากชั้นวิมานมาประทานความรักปักใจฉันอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำดูงามนัก เหมือนกองไฟโลมลามติดตามพลัน เปรียบใจฉันดังต้นไม้ จวนใกล้ ตาย ขอบคุณนะครับขอบคุณแดนเซอร์หน้าเวทีด้วยนะฮะขอบคุณครับแม่ ได้จ้ะแม่